อันนี้คือสะพานแมนฮัตตันนะคะ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปที่นี่เป็นสัญลักษณ์ในนิวยอร์ก ไข่ไดโนเสาร์หน้าตาอย่างเงี้ย
What's up ทุกคน เราสองคน TJND ปี สองพันยี่สิบ เราได้ซื้อรถตู้ และเปลี่ยนให้มันเป็นรถบ้าน เพื่ออาศัย เดินทาง ทำงาน และท่องเที่ยวทั่วอเมริกา การเดินทางของเราสองคนจะเป็นยังไง ติดตามกันได้เลยครับ
Morning ค่ะทุกคน ตื่นแล้ว
แล้วก็เมื่อคืนครับผมต้องตื่นมาเลื่อนรถ เอ่อมาที่ซอยข้างๆครับ แล้วก็โชคดีได้ที่จอดหนึ่งช่อง เพราะคิดว่าเมื่อคืนเนี่ย ถ้าผมจอด overnight มาถึงวันนี้แล้วออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ย ต้องโดน ticket แน่นอน แล้วเช็คมาแล้ว ticket หนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ครับ
ยังเห็นเกาะแมนฮัตตันอยู่เลย หล่อไหมตรงนี้น่ารัก
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เราสองคนนะครับ นอนอยู่ที่ริมน้ำและฝั่งซ้ายมือผมเป็นเกาะแมนฮัตตันครับ วันนี้นะครับเราจะกินกาแฟแล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปไหน
วันนี้เราจะไปเทพีเสรีภาพ
แต่ตอนนี้ขอตัวไปวิ่งก่อนนะครับ
I could feel it in
ตอนนี้อากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาภาพให้ดูครับ ว่าบรรยากาศตอนเช้านะครับ
เฮ้ย
ในเกาะแมนฮัตตันเป็นยังไง ว้าว
เฮ้ย ตรงนี้เขามีที่นั่งให้ไม่ต้องมีเสือเลย
นี่
เฮ้ยเขามีที่นั่งตรงนี้ให้ด้วยดีอ่ะเลิศ
I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've lost.
จะนอนไปถึงไหน
I was down, but
ตื่นเร็วๆ
looking up. I wanna get high on you, caught by surprise.
โอ้สวยมากเลยครับ ดูดิครับ ดูวิว
You to make my heart feel as much
ด้านนู้นเป็นอะไรอ่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นสะพานแมนฮัตตันนะ
Wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it's you.
โอ้ ไป Forest run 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 โอ้ซิ่งครับซิ่ง เดี๋ยวล้มอีก คลิปไหนไม่ล้มไม่ใช่เขาครับ วิ่งไปตรงนู้นแล้วก็วิ่งกลับมาประมาณ สามกิโลแล้ว ไม่อยากวิ่งเยอะ เดี๋ยววันนี้ต้องเดินอีกเยอะครับ
เฮ้ย ตรงนี้ต้นหญ้าสวยดีอ่ะ
เออ
ดูดิ
สวย
เขา manage ได้ดีมากเลยค่ะ ดีเนอะแบบเป็นเขาเรียกไงเป็นที่สาธารณะ
คือเขาทำ landscape ดีมากครับ แล้วก็ไม่สกปรกเลยนะครับ
อากาศดีมากแบบไม่อยากไปเที่ยวต่อเลยอะ
ใช่ เอาจริงอยู่นี้ก็เหมือนได้เที่ยวแล้วนะ
ใครมีบ้านอยู่ตรงนี้คงชิลดีอะค่ะ เอาจริงๆรู้สึกหลงรักนิวยอร์กเหมือนกันนะ Let's go แดดแรงมาก
แดดแรงมากครับ นี่ผมใส่หมวกตัดอ้อยแล้ว
แต่พยากรณ์บอกว่าเดี๋ยววันนี้ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งฝนจะตก ต้องรีบเที่ยวรีบกลับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งรอเรือที่จะมารับอยู่นะครับ อีกประมาณห้านาทีครับ
ตอนนี้เราก็นั่งรอเรืออยู่นะคะ อีกประมาณห้านาทีจะมาถึง เรือที่นี่นี่ตรงเวลามากค่ะ
Self-assured, I just couldn't wrap my head around.
ตอนนี้เรือเรามาแล้วนะครับ ขับเร็วมากเลย
Well, it was like you owned it, the stage was yours, didn't want it. It's about the hottest thing I've ever seen. And when I saw you, knew that I saw you. Said I see you leaving, I am coming too.
ตอนนี้นะครับก็ซื้อบัตรไปดูเทพีเสรีภาพเสร็จแล้วนะครับ step ต่อไปคือจะไปหาข้าวกิน
ไปไปกินร้านเดิมได้ไหมอ่ะ อยากกินกินไอหมูแดงที่ไปกินวันแรกอ่ะ เหลืออีกตั้งสองชั่วโมงแน่เดินไปแป๊บเดียว เอาจริงๆตอนที่ไปชิคาโกก็ตื่นเต้นแล้วนะ
ใช่ชิคาโก้สวย
<laughs> คือชิคาโก้สวยแต่ว่ารู้สึกว่านิวยอร์กสนุกกว่า คือชอบการนั่งเรือมากค่ะ
มันไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบกับค่าครองชีพเขาเพราะว่าในนิวยอร์กเนี่ยค่าแรงต่ำสุดเนี่ยนะครับ ต่ำๆเลียดดินเลยเนี่ยคือ สิบห้า ดอลลาร์หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทครับ
ต่อต่อชั่วโมงนะคะไม่ใช่ต่อวัน
ต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
ค่าขนส่งในรัฐนิวยอร์กเนี่ยไม่แพงเลยครับ
วันนี้ วันนี้เรามาวันธรรมดาจะมี lunch special นะคะ
ในร้านอาหารส่วนใหญ่ในอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ตอนเที่ยงเนี่ยเขาจะเรียกว่า lunch special คือราคาพิเศษครับ จะถูกกว่าปกติ แล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีแอปแถมหรือของทานเล่นแถมให้ด้วยนะครับ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมพวกเรากินซ้ำๆ เพราะว่าพวกเราแบบชอบกินอะไรก็จะกินแต่อย่างนั้นนะคะกินจนกว่ามันจะเบื่อ
ใช่ใช่
ครั้งที่แล้วติดใจมากค่ะ เป็นแบบ vanilla black tea อ่ะ ดีมากเลยชอบ
แล้วก็ตั้งแต่เดินมานะครับ ข้างหลังเนี่ยเหมือนเมืองไทยที่สุดครับ คือหาบเร่แผงลอยครับ แต่ว่าอันนี้ถูกกฎหมายนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินมาตามถนนที่ชื่อว่าบรอดเวย์นะคะ กว่าจะไปถึงก็ประมาณสองกิโลอะค่ะ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เทพีเสรีภาพ จุดตรงนี้คือจุดที่จะเข้าไปนะครับ มันจะต้องมีการตรวจกระเป๋า
I'ma let you be the boss, 'cause I'll go where you go.
ออกมาแล้วครับ หลังจากที่ตรวจ กระเป๋านะครับ
เว้นเว้น
อีกแล้วเหรอ
Let you be the boss, 'cause I'll go where you go. When you fall down, I'll get you back up again. The things you try are things that you won't regret. We are kings of the world.
ตอนนี้ลมแรงมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมเนี่ยคือแมนฮัตตัน ตรงนั้นคือนิวเจอร์ซีย์ครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเราครับ ตรงนี้คือเทพีเสรีภาพครับ
We are kings of the world. And tonight is our playground. We are kings of the world.
แล้วก็มุมด้านนี้นะครับ เป็นมุมที่สวยมาก เพราะว่าเห็นทั้งเทพีเสรีภาพ แล้วก็เห็นเกาะแมนฮัตตันที่อยู่ข้างหลังผมด้วยครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับ
Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into my sail, away from things I let go, floating on the
แมนฮัตตัน
We go bottoms up,
สวยงามมาก
we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face it another day. We go bottoms up.
ความเป็นมาคร่าวๆเนี่ยนะครับ ก็คือประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมอบให้อเมริกานะครับ เพื่อเฉลิมฉลองวันชาติครบร้อยปี ตอนวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ อย่างที่ทราบคือวันชาติอเมริกาในปี สองสี่หนึ่งเก้า ครับ แล้วก็มอบอย่างเป็นทางการนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองสี่สองเก้า ก็นานมามากแล้ว ผมก็ยังไม่เกิดเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็วันที่เรามาตอนเนี้ย เขาเรียกว่าเมฆครึ้มนิดนึงเพราะเท่าที่อ่านพยากรณ์คือฝนจะตกนะครับแต่โดยรวมคือลมแรงนะครับอากาศดี
เขาไม่ให้ใช้ลิฟต์อะค่ะ
เดินสิครับรออะไร
ชั้นสองแล้วค่ะ ชั้นสามแล้วค่ะ
ไปเร็ว
เหนื่อย
Come on
พี่ขึ้นไปคนเดียวเลย
เร็ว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 
อย่าเอิญ สิบแปดแล้ว ยี่สิบหก step หนึ่งสองสามสี่
I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something
เหนื่อยมาก
that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me.
ตอนนี้นะครับผมอยู่ตรงฐานของเทพีเสรีภาพเลยครับ
Baby, the night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the
ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วครับ
summer of our lives. The sunset's so fire.
ไป ตอนนี้เราก็มาถึงดัมโบ้แล้วนะครับเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึงก่อนนะครับเพราะว่าเดินมาทั้งวันแล้ว
I saw it coming. I guess it had to be done. Our love was fading like snowflakes
อันนี้คือสะพานแมนฮัตตันนะคะ
rain.
ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปที่นี่เป็นสัญลักษณ์ในนิวยอร์ก
For a celebration. So let's do something crazy. Grab my hand and I'll show you funny. Something crazy. I know you want to, want to.
เดี๋ยวเราจะไปหาไอติมกินแล้วไม่ไหว เริ่มอยากกินไอติมอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปกินไอติม
มีมี
มีมีร้านไอติมวีแกน
ไอติม
search ละร้านหนึ่ง
โอเค
ได้มาแล้วครับ
ตรงดัมโบเนี่ยก็เป็นเขตที่แบบเหมือน hip hip อะค่ะ จะมีของเก๋ๆ ร้านขายพวกแบบแบรนด์แบบ local อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านอาหารแบบคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ อารมณ์ก็คงคล้ายๆแบบพวกเออร้านอาหารตามทองหล่อเนาะ
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep
ตอนนี้เราถึงเกาะกลางนะครับที่ไว้สำหรับขึ้นสะพาน Brooklyn จากที่เห็นนะครับก็มีทั้งจักรยานมีทั้งคนเดินเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวขึ้นไปกับผมด้วยกันนะครับ
Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers.
ตอนที่เรามานะครับคือเวลาห้าโมงเย็นด้านซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นรถที่ออกมาจากฝั่งแมนฮัตตันนะครับมาที่ฝั่ง Brooklyn
Something about how we dance in the moonlight, that look in your eyes, it tells me that you want me and all my
รถเยอะไหมห้าโมงเย็นเหมือนกรุงเทพเลยไหมครับ
You and I, we come alive.
ตอนนี้เรามาถึงสะพาน Brooklyn แล้วนะครับ
We come alive. We come alive. What's your weakness? What's your type? Somehow I wanna know all about you. Deep connection.
เฮ้ยมันสวยอ่ะ ตอนนี้นะครับอยู่กลางสะพานครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเป็นสะพานแมนฮัตตันนะครับ แล้วก็ขวามือนู้นก็คือเทพีเสรีภาพที่วันนี้เราไปเที่ยวกันมานะครับ
We're dreamers.
บรรยากาศตอนนี้สวยงามมาก ข้างหลังผมเนี่ยมีม้าหมุน มีสนามเด็กเล่นนะครับ แล้วก็คนเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจตอนเย็นกัน เราสองคนเนี่ยก็เที่ยวมาทั้งวันแล้วครับ แล้วก็เดินมาหลายกิโลมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ท่าเรือเพื่อกลับไปที่รถครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับ ก็ตามพยากรณ์เนี่ยวันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวัน เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปไหนครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแฟนผมเนี่ยเขาทำกับข้าวอะไร Hello
โล
ทำอะไรวันนี้
ทำราเมงกับไก่ทอด มันเหลือแค่นี้อะในตู้เย็นอะ
โอเค อืม เหมือนเนื้อไก่มาก
เหมือนมาก อันนี้ texture เหมือนมาก
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ พอกินเสร็จถ้าฝนหยุดตกเราจะออกเดินทางเข้าไปในเกาะแมนฮัตตันต่อครับ ตอนนี้ก็มาถึง subway แล้วนะครับ ก็จะเป็นครั้งแรกของเราสองคนที่จะขึ้น subway ไปเที่ยวครับ ตอนนี้ใส่หน้ากากเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงไปที่ subway ครับ ร้อนด้วยเดี๋ยวถอดเสื้อดีกว่า ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ
ถึงแล้ว ฝนตก ฝนตกฝนตก ฝนตก
ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ มีอายุพันกว่าปี มันถูกตัดนะครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ แต่ขนาดใหญ่มากนะครับ ผมไม่เคยเห็นต้นไม้อะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ นี่เขาตัดมาแล้วก็มาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้ถูกตัดมาจากเอ่อ National Park ชื่อว่า Sequoia นะครับ ในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งในอนาคตเราก็จะไปเที่ยวกันครับ ตอนนี้เนี่ยข้างหลังผมก็คือแมมมอสนะครับ อย่างที่ทราบแมมมอสเนี่ยก็อยู่ในหนังหลายเรื่อง แล้วก็เป็นบรรพบุรุษของช้างครับ
เป็นกวางที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
ตรงนี้เขามีให้จับไข่ไดโนเสาร์ของจริงด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวลองดู
<laughs> ทำไมมันแข็งแข็งอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย
เป็นไงบ้าง
มันไม่เหมือนปูนอ่ะ นี่ไข่ไดโนเสาร์อะค่ะ ไข่ไดโนเสาร์หน้าตาอย่างเงี้ย
ข้างหลังผมคือ T-Rex ตัวใหญ่มากเลยครับ
คิดถึง Jurassic Park ค่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยแล้วพิพิธภัณฑ์เขาสนุกมากแบบว่า ให้ดูไซส์ฟัน ไซส์หัว ไซส์จมูกอะไรอย่างเงี้ยแบบรอยตีนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สนุก
ใช่แล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนต้องมาดูนะครับ คือ T-Rex ครับ แล้วกะโหลกตัว T-Rex ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือกะโหลกจริงนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นกะโหลกที่สมบูรณ์ที่สุดกะโหลกหนึ่งนะครับ เจอที่รัฐมอนทานาประเทศสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ครับ นี่คือไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เรียกว่าไททานโนซอร์นะครับ เขาบอกเขามีความสูง สิบสี่ เมตรครับ แล้วก็กว้าง สามสิบเจ็ด เมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ ตันครับ เจ็ดสิบ ตันนะครับ แทบทั้งหมดเป็นกระดูกจริงนะครับ แล้วก็เขาเขียนว่าแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาจากการคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ แต่โดยส่วนใหญ่ในนี้คือกระดูกจริงครับ ตอนนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะครับ เขาปิดห้าโมงครึ่ง เรามีเวลามาเดินประมาณชั่วโมงครึ่งเอง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ต้องกลับมานิวยอร์กอีกแน่นอน ถ้าผมสัญญากับแฟนผมไว้แล้วครับ ว่าจะพาเขามาเที่ยวอีกตอนนี้เราเดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เป้าหมายต่อไปเนี่ยนะครับ จะไปกินอะไร
จะไปกินวีแกนซูชิค่ะ
มันเป็นซูชิสำหรับชาววีแกนของพวกเรานะครับ เราก็จะเดินตัดผ่านเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเกาะแมนฮัตตัน แล้วก็ไปหาร้านซูชิกินกันครับ Wow. So you have to come here every day to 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 feed them?
Yeah. Yeah, I come every day. It don't matter.
Wow.
What what do you, what do you feed them?
Peanuts.
Look like every species come to you.
ตอนที่เราเดินผ่านเซ็นทรัลพาร์คนะครับ เจอคุณลุงใจดีคนหนึ่งครับ เขามานั่งให้อาหารสัตว์ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนก แรคคูนนะครับ กระรอก หรือแม้กระทั่งหนูนะครับ เราก็เดินผ่านแล้วเราก็ถามเขา เออ เขาให้มากี่ปีแล้ว เขาบอกเขามานั่งตรงนี้นะครับ ที่เดิม เก้า ปีแล้วครับ เพื่อให้อาหารสัตว์ทุกตัวที่อยู่รอบๆเขา แล้วก็ไม่มีสัตว์ตัวไหนกลัวเขาเลยครับ
มีชื่อด้วยนะ เขาตั้งชื่อให้แรคคูนคือเขารู้ว่าตัวไหนคือตัวไหน
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ปกติกระรอกอาจจะกลัวคนนะครับ
อืม
แต่เมื่อกี้กระรอกเนี่ยเดินมาหาแฟนผมเลยครับ
หนูด้วยหนูก็ไม่วิ่งหนี
น่ารักอ่ะ ใช่แล้วก็หนูด้วยใช่ เออดีอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย
เป็นแซลมอนนะคะ แซลมอนปลอมอ่ะ <laughs> ไม่เคยกินเลยดูสิ เป็นเขาทำเป็นแซลมอนดิบด้วยอ่ะ อืม อืมอร่อย อ่ะ อันนี้เมนูของคุณทีเจนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นซูชิที่เป็น black rice ครับ อร่อย ราคา ยี่สิบ เหรียญครับ หกสิบเก้า เซนต์รวมทิปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ครับ
พี่หนูอยากกินสลัดร้านเดิมอีกอ่ะ
โอเค จ้ะ ไป พาคนไปกินผัก มีร้านขายฮอทดอก แล้วมี Beyond Sausage
ไม่ไม่ถูกเหรอ
เดินไปดูเฉยๆ
ฮะ
โอ้
ฮะ
มันหวาน
เฮ้ยร้านนี้คือชอบมากอ่ะเฮ้ยของพี่ดูดีอ่ะ มันดูเรียวมากเลยนะ
มันหวาน มันหวาน
ไม่คือ
อืม อร่อย
ของพี่อร่อย เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้แพงนะคะ นี่คือเหมือนประมาณ อย่างน้อยก็สองพอชั่นอ่ะ เอ้ย เริ่มหนาวแล้ว
ตอนนี้ใส่เสื้อหนาวแล้วนะครับ อิ่มไหมตอนนี้
อิ่มอันนี้อิ่มแล้ว
ควรจะต้องอิ่มได้แล้วนะ
คือซูชิมันน้อยไปหน่อยอ่ะ มันแบบไม่ไม่ชินกับการกินอะไรน้อยๆ ตอนนี้มาอยู่บนเรืออีกแล้วนะคะ พวกเราชอบขึ้นเรือใช่ไหม
ใช่ ชอบขึ้นเรือมาก ไม่ชอบซับเวย์ตอนนี้เราลงมาจากเรือแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถครับ สำหรับเราสองคนก็ขอจบทริป เอ็น วาย ซี แต่เพียงเท่านี้นะครับ และที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนติดตามกันครับ และอย่าลืมนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่อง TJND ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ